สวัสดีครับ รีวิวรถนะฮะ IGNICION นะครับ Blue Metallic Body รหัส เก้าห้าหนึ่งหกห้า รถย้อมแมว อ่าทำไมผมเรียกรถย้อมแมว ไม่มีอะไรมาก แค่มีความพิเศษตรง body เป็น metallic แค่นั้น นะฮะ metallic ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลย part ข้างในก็ IGNICION ใครเคยเห็น ใครไม่เคยดู แปะไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ล้อ body part โครงยางนิ่ม ชุดเฟือง เอ็ม เอ รวมถึงสติกเกอร์ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย เปลี่ยนแค่ body เป็น metallic แค่นั้นเองนะฮะ โอเค ก็เนาะเราก็เหมือนเดิมเหมือนกัน เราจะประกอบให้ดู แต่แต่แต่ตัวนี้เราจะไม่ติดสติกเกอร์ body แต่อย่างใดเพื่อให้ metallic ของมันเนี่ยนะวาวาวับวิบวับเลยนะ แล้วก็ตาม step ช่องเรานะครับ ประกอบโครงเสร็จแล้วก็ตามด้วย body ทีหลังนะฮะ โอเค ไปดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัวโครง เอ็ม เอ ใครไม่เคยไปใครไม่เคยประกอบโครง เอ็ม เอ สามารถดูได้มิที่ playlist ของ mini four wheel Basic นะฮะ จะมีการประกอบโครง เอ็ม เอ อยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค body อย่างที่เราบอกว่าเราจะไม่ติดสติกเกอร์นะฮะ เพราะว่าจะคงความวาวไว้ ส่วนใครที่ลืมติดวิธีใส่ body นะ ก็ไม่ยากนะครับ อันดับแรกนะ อันนี้คือตัวใส่ด้านหน้า เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ดันไปนิดนึง นี่นะ ถ้าดันเข้าล็อกอะตัวเกลียวมันจะล็อกกับตัวด้านที่ยื่นๆพอดีนะฮะ โอเค แข็งนิดนึงนะ แต่มันก็ได้แหละ อ่ะได้ละ อ่ะ ปีกให้ใส่ไปก่อนนะ ยึดไว้ ดันเข้าไป อันนี้ค่อนข้างแข็ง แข็งมากเลยนะฮะ ใส่ยากหน่อย หรือมันจะมีอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการใช้พวกจาระบีนะฮะ เดี๋ยวหาจาระบีแป๊บ เอาจาระบีนะ ทาบริเวณรอบๆตัว พาร์ท ส่วนที่ติด แบบนี้ ทีเนี้ยมันจะลื่นพอเลื่อนแล้วมันก็จะติดง่ายขึ้น แต่อันนี้ไม่รู้ทำไมมันยัดไม่ลง แป๊บนึงนะครับ โอ้ย แข็งมาก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขอวาร์ปหน่อยนะ ขอปิดคลิปแป๊บนึง อ่ะ ได้แล้ว ใช้แรงดันพอสมควรนะฮะ แข็งมากตัวนี้ อ่ะ ปิดท้ายเลยนะ อันเนี้ยให้สอดไปตรงอันสุดท้าย สอดไว้ด้านใต้ตรงนี้ แล้วก็ดันขึ้น โอเค เรียบร้อย นี่นะฮะ อ่ะประกอบเข้ากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้แหละ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกนะครับ ขอบคุณไวรัส mini four Wheel สำหรับสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยาเลือกชมเลือกชอบได้ ทักไปทางเพจ บอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านไวรัส mini four Wheel ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ